สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาคุณภาพและบริหารความเสี่ยง ขอนำเสนอรายงานผลการดำเนินงาน การจัดการความรู้ ประจำปีงบประมาณ 2564 ภายในสำนักงาน ดังต่อไปนี้ สำหรับแผนการจัดการความรู้ ปีงบประมาณ 2564 ประเด็นการจัดการความรู้ การแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงาน มีเป้าหมายเพื่อการแบ่งปัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมกัน เพื่อให้บุคลากรภายในส่วนงาน สามารถเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมให้บุคลากร มีการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะ และประสบการณ์การทำงานร่วมกัน 2. เพื่อเสริมสร้างทักษะการทำงาน และนำมาเพิ่มพูนความรู้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ภายในสำนักงาน 4. เพื่อสร้างแนวปฏิบัติที่ดีในการทำงาน ผลผลิตและผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้รับ ผลผลิต คือการพัฒนาระบบการจัดการความรู้ของสำนัก และบุคลากร สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพัฒนางานในองค์กรต่อไป ผลลัพธ์ ได้แก่ 1. บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะการจัดการความรู้ 2. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติงานร่วมกันภายในองค์กร 3. เกิดบรรยากาศและวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของบุคลากรในการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัด 1. มีการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากความรู้ทักษะของผู้มีประสบการณ์ตรง เพื่อค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ตามประเด็นความรู้ที่กำหนดอย่างน้อย 4 กิจกรรม 2. 80% ของบุคลากร ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับใช้ กระบวนการจัดการความรู้ การกำหนดองค์ความรู้หลักที่จำเป็น และกำหนดเป้าหมายของการจัดการความรู้ การเสาะแสวงหาความรู้ที่ต้องการ การปรับปรุง ดัดแปลง ความรู้บางส่วน การนำความรู้ที่ได้จากการจัดการความรู้มาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน การนำประสบการณ์จากการทำงานและการประยุกต์ใช้ความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสกัดออกมา การรวบรวมความรู้และจัดเก็บอย่างเป็นระบบ โดยเผยแพร่ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร ผลการดำเนินงานการจัดการความรู้ของส่วนงาน จึงได้มีการจัดการโครงการการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงาน โดยมีการกำหนดจัดกิจกรรม 4 กิจกรรม ตามภารกิจฝ่ายได้แก่ กิจกรรมที่ 1 การยืมเงินหมุนเวียน ประจำหน่วยงาน โดยงานธุรการ กิจกรรมที่ 2 การบริหารและจัดการความเสี่ยง โดยงานแผนและบริหารความเสี่ยง กิจกรรมที่ 3 การประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตร ด้วยเกณฑ์ AUNQA โดยงานมาตรฐานและประเมินคุณภาพ กิจกรรมที่ 4 QA กับ QD ต่างกันอย่างไร โดยงานพัฒนาคุณภาพองค์กร การจัดการความรู้ของสำนักงานพัฒนาคุณภาพและบริหารความเสี่ยง เพื่อยกระดับให้องค์กรมีการรวบรวมองค์ความรู้ที่เป็นระบบ และสามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง โดยได้นำรูปแบบเซกิโมเดลมาใช้ในการดำเนินงานตามแผนกิจกรรม ซึ่งเป็นกระบวนการที่เริ่มจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสกัดความรู้ออกจากตัวคน การควบคุมความรู้ และการผนึกฝังความรู้ และวนกลับมาเริ่มต้นทำซ้ำที่กระบวนการแรก เพื่อพัฒนาการจัดการความรู้ให้เป็นงานประจำที่ยั่งยืน ผลผลิตหรือองค์ความรู้ที่ได้รับ บุคลากรสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพัฒนางานในองค์กร วัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และทราบแนวทางปฏิบัติในการยืมเงินหมุนเวียนภายในสำนักงานที่ถูกต้อง สามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริง และได้ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงานตามที่คาดหวังอย่างเป็นรูปธรรม วัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรทราบและเข้าใจถึงหลักการและกระบวนการของการบริหารจัดการความเสี่ยง สามารถลดมูลเหตุของโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย และลดขนาดของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ให้อยู่ในระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ควบคุมได้ และตรวจสอบได้ วัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกณฑ์ AUNQA และสามารถนำความรู้จากเกณฑ์ AUNQA ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการทำงานได้อย่างถูกต้อง ผลสัมฤทธิ์ที่ได้ บุคลากรสำนักงานพัฒนาคุณภาพและบริหารความเสี่ยง ได้รับความรู้ และมีองค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการผลักดันเป้าหมายและภารกิจของสำนักงานพัฒนาคุณภาพและบริหารความเสี่ยง มีการส่งเสริมให้บุคลากรร่วมแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติงาน รวมถึงการส่งเสริมบรรยากาศและวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันภายในองค์กร ผลประเมินความพึงพอใจต่อการเข้าร่วมกิจกรรม KM สำหรับด้านเนื้อหาและระยะเวลา มีประเด็นการประเมินได้แก่ เนื้อหามีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยให้เกิดความรู้และทักษะใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่องานของท่าน ระยะเวลาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีความเหมาะสมกับเนื้อหา ด้านการนำความรู้ไปใช้ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนหลังการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ความสามารถในการนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้ ความสามารถในการนำความรู้ไปเผยแพร่และถ่ายทอดได้ มีความมั่นใจและนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ได้ ด้านสถานที่และบรรยากาศ เป็นการประเมินในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบรรยากาศในการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านความพึงพอใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับความพึงพอใจโดยรวมจากการเข้ารับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บรรลุความคาดหวังในระดับใด แนวทางการนำไปใช้หรือแนวทางการปรับปรุงจากองค์ความรู้ที่ได้ องค์กรต้องสร้างกระบวนการการจัดการความรู้ให้เกิดขึ้น โดยต้องมีการพัฒนาความรู้เพื่อให้มีลักษณะเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยมีกระบวนการ 7 ขั้นตอนดังนี้ 1. การบ่งชี้ความรู้ การพิจารณาว่าวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายขององค์กรคืออะไร และเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เราจำเป็นต้องรู้อะไร โดยขณะนี้เรามีความรู้อะไรบ้าง อยู่ในรูปแบบใด อยู่ที่ใคร ทั้งภายในและภายนอกองค์กร 2. การสร้างและแสวงหาความรู้ การสร้างความรู้ใหม่ การแสวงหาความรู้จากภายนอก การรักษาความรู้เก่า การกำจัดความรู้ที่ใช้ไม่ได้แล้ว 3. การจัดการความรู้ให้เป็นระบบ เป็นการวางโครงสร้างความรู้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเก็บความรู้อย่างเป็นระบบในอนาคต 4. การประมวลและกลั่นกรองความรู้ เป็นการปรับปรุงรูปแบบเอกสารให้เป็นมาตรฐาน การใช้ภาษาเดียวกัน การปรับปรุงเนื้อหาให้สมบูรณ์ 5. การเข้าถึงความรู้ การทำให้ผู้ใช้ความรู้เข้าถึงความรู้ที่ต้องการได้ง่ายและสะดวก เช่น ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เว็บบอร์ด กระดานประชาสัมพันธ์ เป็นต้น 6. การแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ 7. การเรียนรู้ ควรทำให้การเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งของงาน ปัญหาอุปสรรคที่พบ 1. การมีส่วนร่วม ความพร้อมของบุคลากรในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการสร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น 2. องค์ความรู้ บุคลากรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ ความเข้าใจ ในภารกิจหลักของสำนัก อาจต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจ 3. การถ่ายทอดความรู้ บุคลากรที่มีความรู้ไม่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวบุคคลออกมาให้ผู้ปฏิบัติงานคนอื่นๆ ให้สามารถรับรู้และเข้าใจในองค์ความรู้ที่มีอยู่ได้ 4. การมีส่วนร่วมในการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของบุคลากรในการแบ่งปันความรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างเข้าร่วมกิจกรรม พบว่ายังขาดความสนใจและแรงจูงใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 5. การสื่อสารภายในองค์กร ความแตกต่างของคนในองค์กร การสื่อสารภายในองค์กร 6. วัฒนธรรมขององค์กร ดังนั้นในการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของการทำงาน และความสามารถขององค์กรให้บรรลุเป้าหมาย ทุนที่สำคัญก็คือความรู้